คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภในวันที่1ที่จะถึงนี้หรือไม่ นะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้3ใบนะคะ ขอให้ไพ่เปิดมาดี ขอให้โชคลาภจงมาสู่ผู้ที่เจอคลิปนี้นะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคมีลาภเข้ามา โชคลาภนี้มาจาก การงานของคุณด้วย การเก็บออมของคุณด้วย การลงทุนของคุณด้วย แล้วก็โชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็น โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรที่คุณเคารพนับถือบูชาค่อนข้างเยอะ ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมี ไม่ว่าจะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เทพองค์ต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่คุณมีที่คุณเคารพนับถือที่คุณบูชาอยู่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับโชคจากท่าน บางท่าน บางองค์นะ สนับสนุนคุณเรื่องการงาน บางองค์สนับสนุนคุณในเรื่องของ โชคลาภที่เกิดจากการที่คุณนั้นมีการลงทุนลงแรงนะคะ บางท่านบางองค์ก็สนับสนุนคุณเกี่ยวกับณเมตตามหานิยมต่างๆ ให้คนในครอบครัวให้คนที่พบเจอนั้นเมตตาสนับสนุนอุปถัมภ์คุณนะโชคลาภของคุณมาหลายทิศทางมากๆนะมาทั้งจากบุญบารมีของคุณมาทั้งจากบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คือดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เจอคลิปของอาจารย์แล้วนะคะ สวดมนต์นะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้กับเทวดารักษาตัวนางฟ้าประจำตัวนะคะ แล้วก็รวมถึง พระแม่ธรณี นะคะ คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องต่างๆนะคะ ในวันนี้นะคะ แล้วก็โชคลาภในวันที่1นี้ด้วยนะคะ คือปังมากๆ ขอบอกเลย และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ให้ ใส่เสื้อแดง ให้ใส่เสื้อสีเหลือง ให้ใส่เสื้อสีเขียว 3 สีนี้เป็นสีมงคล เป็นสีที่จะดึงดูด สิ่งที่ดี ดึงดูดโชคลาภมาให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะ ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน การเงิน เรื่องโชคลาภ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยนะคะ และอาจารย์ก็ขอให้ คำทำนายนี้นะคะ ดั่งหน้าไพ่นี้เป็นจริงนะคะ ให้คุณนั้นมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะก้อนเล็กก้อนโต นะคะ ก็ขอให้คุณได้รับนะคะ และก็ขอให้การเงินของคุณนั้นไม่ติดขัดอย่างที่เคยผ่านมานะคะ